นบีกไม้เนาะค่ะ ไปเฮ็ดค้างพู ตัวนี้ทีมงานลูกศิษย์คุณแม่ทองแปเนาะค่ะ หมอลำฝ่ายชาย
ต้องเป็นหมอลำครับ
ฝ่ายชาย <laughs> เซาเป็นหมอลำแล้ว กล้องคือมัวแท้ ว่าหมอโด่สูงแล้ว หมอไมตรียังสูงกว่า
เออมันแบบสูงน้ำได้เมียมันยังมัน
โอ้ ว่าหมอนี่สูงแล้วหมอนี่แฮ่งสูงกว่า
หมอนี่
<laughs>
หมอนี่ หมอนี่สูงอยู่
ได้เมียแล้ว
อือโดดโดด
ได้เมียแล้วยังสัตว์กว่าเก่าเอา
หมอนี่ก็สูงหมอนี่ก็สูงหมอนี่เดี๋ยววะ
แดงตา
<laughs>
หมอหานี่
มันสิไกลสูงแล้ว
ดิเตี้ยลงจริง
กำลังใจให้แม่ ขอบคุณค่ะ คุณ คุณแม่ก็
ของแม่แต่
อั่น ถ่ายสด YouTube
มันคือบ่ขึ้นอันนั้น มันคือบ่ขึ้นคอมเมนต์วะ
มันขึ้น ขึ้นคราวเดียวมันก็หายไป แต่ว่ากล้องคือมัว มันเป็นกล้องโฟกัสเด้อค่ะ มันก็มัว อันนี้ลูกชายใหญ่ <chuckles> แฝด
มาตรวจงานมาตรวจงานบ่ผ่านเลยสิเอาไม้ไปเผาถ่านนี่ดิบ่ผ่านเลย
แฝดมัม
เอาไม้ไฟฟ้า
อ๋อ ส่งแบรนด์รังนก คุณแม่ได้รับแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุยกับเจ้าคุยกับนายเขา
มันเป็นกล้องโฟกัส ก็เลย เดี๋ยวเที่ยวมัว เดี๋ยวบ่มัวนะ
ซื้อของโหบีบแต่นะบิดอย่างเดียวเลยนะ ไม่ฟังเสียงเลย
ชัด <chuckles> เพิ่นคอมเมนต์ส่งแบรนด์รังนกมาให้แม่อีก <chuckles>
อ๋อบอกแล้วเนี่ยละรับแล้ว
ได้รับแล้วจ้า
รับแล้วจ้ารับแล้วนั่นลั่งนกกระพะ กา ยังอีกเนาะ
ก็ อั่นสร้อย
ซอยมุก
สร้อยมุก อันนี้เพิ่นมีโครงการสิเฮ็ดหยังเกาะแม่
ไฟ
อ๋อ เพิ่นสิเฮ็ดฝายน้ำ
ไฟหลักเฮ็ดที่ท่องเที่ยว
เฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยว
เออถือกันกับหน้าไม่ใหญ่ท่องแปลนโกปันหัน
พระในหลวงจริง เพิ่นว่า สาธุค่ะ
เออ
สาธุ สาธุค่ะ
พ่อละลูกละ มือจัดการ ซุ่มเลยนะไปกูกุมอีก เอาไปลงแต่ละดิน
ครับพอไปเงื่อนเงื่อนไม่ใช่ทางครับเดี๋ยวนึง เพิ่งเจอใช้ทางไอ้
บ่ต้องขอหรอกคนมันจกเอารถมาตรงเอารถมาตรงเอามึง
ขอผู้ใหญ่บ้านนะครับ
มันมีบนไว้เอาแต่เอาไปไว้
พอครับกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็บ่หาเลย ครับผมขอเพิ่น
เขาจะเอาเขาจะเอาพูดไปยังไง
ไปครับโอ้เพิ่นเอาดินมาจะเฮ็ด เฮ็ดไอ้ ข้างคู่
เออ แม่มาเอาปีแปดไปอันเฮ็ด
เอาไป
ครับ
ค้างคู่
จ้า
ผมยังพยาบาลผมไปเผาอยู่ห้องก่อน
เออเขาเขาข้อ
ไม่ใช่ว่าซื้อซื้อไม่
ตอนนี้เราได้ไม้เรียบร้อยแล้ว
เอาพี่
เราก็ กลับบ้าน
เมื่อบ้านผมม่วง
กลับบ้าน
บ่เอาบ่ บ่เอาบ่ตุ้มน้ำ
มันหนักโหลดเดียว
น้องรถบ่
เอาไว้ได้มาใหม่ ของมันเบาเบาเบา เฮ้ยพอได้ ตำรวจที่จับ
ให้ลูกสาวขึ้นก่อน
ไปได้ไหมมา
โอ้ยรถคันนี้แอร์เย็นเย็นเลย
เป็นเห็น
เย็นดีดี
เอา
โอ้จีเนอร์เลยบ่เปิดแห้งบ่
ไม่เย็น
มีหักที่ชนเขาเด้อ ห่วย
ลืมหยัง
เริ่มอิหยังอยู่เฮียนพุ่นอัน ถือมาลง
ก็วางเลยนะ คุยกัน
อุ๊ย มันคือมากล่องหน้านะวันนี้ตกใจ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ
ขออภัยนะได้
<laughs> อ้าว ว่างหันมันเปลี่ยนมากล้องหน้าคือบ่ได้กด <laughs> ก็ตกใจแหล้วเนาะ
มือเฮาแล้วไปสูน
อั่นผู้เบิ่ง
ระบบสัมผัสเนาะสัมผัสปั๊บมันก็
ต่อไปบ้านแม่เจริญนะ
สัญญาณมัน
สาธุค่ะ
ไม่ใช่บ้านนะนานา
อ๋อ เพิ่น เพิ่นส่ง อั่น พระมาให้
เออ
ต่อไปแม่ บ้านแม่เจริญนะ
จ้าสาธุ
จ้า อันนี้ก็ เบิ่งทางไปนาแม่เด้อ อันนี้กลับบ้าน เรากำลังกลับบ้าน
นั่นน่ะ
อืม
เอาเขา
จ้า
เกิดอยู่รอน้ำ
เขาบ่งามดอกเพราะว่าฝนมันนั่น
อันนี้เคยมาเกี่ยวข้าวอยู่ อั่น นาทุ่งนี้
ระวัง
พ่อใหญ่อ๋องพ่อใหญ่ขาวหนูหน้าแล้วหาบมาดุ้งตุ้งติ้งเขาดอ
ใส่เขาดอนอยู่กลางป่า
เขาดอสมนะ
มาอันนี้อยู่ อั่น ขนข้าวอยู่นี่
ใส่เขาดอนกลางป่า นี่แหละรถแรง
ไปอีหยัง สาวโทรมา ฮัลโหลค่ะ
ยังไม่อยู่ยังไม่ว่าแค่นี้ครับ
<chuckles>
โอเค นะครับ
แต่ว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องขยาย
เวลาคนอยู่เรื่องรถ เอาคนปีกใหม่
เป็นโครงการหลวงจ้า
ปีกใหม่
เป็นโครงการหลวง แม่นบ่ล่ะแม่ <chuckles>
จ้า
เออ
อันงบเพิ่นเศร้าหาล้าน
โอ้ แต่ว่า อั่น เฮ็ดทางเฮ็ด อั่น จั่งซี้นี่ จั่งใดก็ช่างมาเฮ็ดหน้าฝนเนาะ <chuckles>
ลบมาเนี่ย
อืม
งบตกตามไหนเนี่ย
งบงบมาหยัง โอ๊ย
ว่าเขาก็สิลาดปูนซีเมนต์ลงมาที่นี่
เมื่อกี้
ก็สิแม่นดีแล้วบัดนี้
ก่อนลูกรีด
มันเฮ็ดคอนกรีตมาก็ดีแล้ว
นี่เฮ็ดออกจากนี่ตำบลบ่ตำบลนี่ประเทศมานี่
อืม โอ้ ๆ หลุด หลุดมือ
เสียง
สิถ่าย ก็สิสั่นแหน่เด้อค่ะ เพราะว่า อั่น รถมันแล่น
ทางบ่ดี
รถแล่น อั่น หลุมหลายค่ะ อั่น <chuckles> มันเป็นทางเที่ยวเนาะ
รถคันนี้ซื้อมาลุยหน้าโดยเฉพาะ
<chuckles> มันเคยเพเคยอิหยังบ่ล่ะ <chuckles> รถคันนี้
บักโดมันอยาก
อุ๊ย โดนย้าน
อุ้ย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 
<laughs> บ้านแม่ธรรมชาติจริง จ้า
แม่ชอบธรรมชาติ
กินข้าวอยู่นา
แม่ไม่ชอบสีวิไลนะแม่ชอบธรรมชาติมีเห็ดมีนกแม่ชอบ
แม่ไม่ชอบศรีวิไล
แม่ชอบขึ้นภูขึ้นผา ได้ยินเสียงกาเว่าวอน
ไปไป
เสียงนก
ไป
มันฮ้อง <chuckles>
ไป ไป
มันฮ้องว่าแนวใด <chuckles> โอ้ คือ
อยากอยู่คอนโดนมาก่อเสียงมันห้องว่ากา
เอาเสียงกาบ่ <chuckles> มันฮ้อง
ว่าตัวหัวข่วยไปบ่ได้บุ หัววัดหัวเวียงไป หลุด
มา อั่น <chuckles> สะเทือน เดี๋ยวนี้ก็สะเทือนแล้ว เบิ่งบ่ออกแล้วนี่ ผมก็ชอบธรรมชาตินะแม่
เหรอ
เอาวิดีโอลงในเพจนางลำกลอนจ้า
เห็นเพื่อนบ่อยากให้ให้ลูก เฮ็ดงาน เพื่อนบ่อยากให้ให้ลูกเฮ็ดงาน
อันนี้ก็สะเทือนแหน่เด้อค่ะอั่น
จมผู้จมจะบอก
เขา
มัน รถมันแล่น
มันคุยกันนะนะร่วมกันกันพอเพิ่น
ก็ขอโทษ
เอามันบ่ก็สินั่งกินแต่เงินบ่มีหยังก็บ่ก็สิบ่หาบ่ก็หมดไปแต่มีหยังก็ได้ตัว
ขอโทษนำเด้อค่ะ
หา
อะไรอะไร
หาเติมก็ได้แต่ละมีหยังก็
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว
เราใส่เงินเก่านี่นะ